และวันนี้พวกเรา Jekleaw ก็พามาเคี้ยวความอร่อยนะครับใกล้ๆกับแถวเมืองเอกตรงใกล้ๆมอรังสิตเลยนะกับร้านบะหมี่ที่มีชื่อว่าราชาบะหมี่เมืองเอก ซึ่งร้านเขานะครับเป็นร้านที่ขายบะหมี่เกี๊ยวและข้าวหมูแดงหมูกรอบและเมนูอาหารตามสั่งที่แบบว่าโอ้โหเป็นร้อยเมนูเลยโคตรเยอะเลือกกินไม่ถูกเลยยิ่งกว่าเมอรี่คิงอีกมีทุกสิ่งให้เลือกสรรและที่เราสั่งมาวันนี้ครับก็มีข้าวผัดกะเพราเป็ดย่างนะครับที่แบบว่าโอ้โหอร่อยและแบบหวานกลมกล่อมมากๆเพราะตัวเป็ดย่างนะครับจะมีความแบบออกจีนๆนิดๆมีน้ำของเป็ดย่างที่แบบหวานกลมกล่อมอร่อยด้วยและนอกจากนี้ก็ยังมีความเผ็ดซับซ่านสไตล์กะเพราเป็ดด้วยนะครับและอีกเมนูนะครับโอ้โหบอกเลยว่าโคตรแซ่บนะครับกับข้าวผัดต้มยำรวมมิตรที่แบบว่าโอ้โห แบบแซ่บจัดจ้านมากและแบบเครื่องมาแบบเต็มๆเลยและอีกเมนูที่เป็น signature ของเขาครับก็คือบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูกรอบที่บอกเลยว่าโอ้โหเกี๊ยวกุ้งอ่ะกุ้งแบบตัวแบบเต็มๆตัวใหญ่ๆอยู่ในเกี๊ยวนะแบบเต็มๆไม่มีหมูปนอะไรกุ้งอย่างเดียวล้วนๆเลยอ่าดูกุ้งดูกุ้ง
เออว่ะ
อ่าเดี๋ยวผ่าให้ดูอ่ะเฮ้ยเชี่ยกุ้งตัวใหญ่ๆเลยว่ะ
แน่แน่เออ
เกี๊ยวกุ้งจริงไม่จกตานะเว้ยเพราะว่ากุ้งเนี่ยเป็นตัวตัวเลยและตัวบะหมี่เขาเป็นบะหมี่ทำเองที่แบบว่าโอ้โหอร่อยมากๆครับกินแล้วแบบทั้งนิ่มแล้วก็ลื่นคอเลยนะครับผมและตัวหมูกรอบนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อส่วนที่เป็นมันหมูนะครับ บอกว่าพอเข้าปากเข้าลิ้นไปนะแม่งละลายเลยแบบอร่อยมากๆกลมกล่อมเลยและตัวหนังของหมูกรอบนะครับแบบโอ้โหมันเป็นแบบหนังฟูอ่ะฟูกรอบเคี้ยวไปแล้วกรุบกรับอร่อยอย่าบอกใครเรียกได้ว่าต้องมาลองถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงจริงอย่างที่ Jekleaw มูไว้ตามไปดูกันเลยดีกว่าไป
มาแล้วเหรอ
มาแล้วโคตรเร็วเลยฉันกำลังสงสัยว่าเราเราควรสั่งข้าวหมูแดงหมูกรอบเปล่าวะ
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนเป็น signature ร้านเขาอะ
เหรอแต่หมูกรอบคนน่ากินมากเลยนะ
เออ ที่แล้วมันมีนี่ด้วยน่ะทะเลชุบแป้ง
ไหนวะ
เนี่ยทะเลชุบแป้งไม่อยากรู้เป็นไง
ทะเลชุบแป้ง
เออ
เออ
สั่งมากินดีเปล่าวะ
กูว่านะเอาเงี้ยให้แดกให้หมดก่อนเดี๋ยว
เนี่ย เอามาเนี่ยเดี๋ยวซักก่อนเพื่อนวันนี้เราเขาเรียกว่ารีวิวแบบไม่ตั้งใจเออคือแบบหิวกลางคืนไงแล้วแบบว่าไม่รู้จะกินอะไรดีขอบคุณครับอ่ะได้มาอย่างละ
เออคือเรามาแบบไม่ได้ตั้งใจเว้ยเรามา survey เว้ย
เราจะมา survey ว่ามีร้านไหนน่ากินบ้างแต่ไปมาปุ๊บมาเจอร้านนี้แล้วแบบเออลองกินดูไหมพอไหนลองกินแล้วเออก็รีวิวแม่งเลยแล้วกันอะไรเงี้ย
เออ
อืมตอนนี้อยู่ที่อะไรนะราชาบะหมี่เมืองเอก signature หน้าร้านเขาจะคือจะแขวนหมูแดงหมูกรอบแบบชิ้นโตๆไว้เลยนะเราก็กะว่าเฮ้ยจุดเด่นก็ต้องอยู่ที่หมูแดงหมูกรอบมาแน่พอเข้ามาปุ๊บไอ้เนี่ย
อืม
เขาขายหลายอย่างมากเลยเว้ย
ใช
นอกจาก
่
ข้าวหมูแดงหมูกรอบบะหมี่หมูแดงหมูกรอบแล้วว่าเขามีกระเพาะปลา มีข้าวมันไก่ มีตามสั่ง มียำมาม่า มีข้าวผัด มีแบบเนี่ยทะเลชุบแป้ง
เนี่ย
หมูกรอบกระเทียมกระเพราเป็ด
เดี๋ยวเอา
คือแบบโอ้โหแม่งยิ่งกว่าเมอรี่คิงมีทุกสิ่งให้เลือกสรรเหี้ยเยอะเกิน เราไม่สามารถโฟกัสได้เลยว่า
จะกินอะไรดี
ควรกินอะไรดี มันเหมือนแบบรวมรวมอะไรวะข้าวหมูแดงหมูกรอบ รวมน้ำกระเพาะปลารวมตามสั่งแบบไทยๆ แล้วก็มีแบบพวกแบบก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอีกอ่ะเออแบบ
อืม
หลายอย่างว่ะ หลายอย่างจริง เออ ต้มยำต้มยำก็มีนะเว้ย
คือดูไม่ไม่รู้ว่าจะกินอะไร เอาพูดจริงๆ
เออ
เมนูเข้ามาคัมภีร์ไบเบิลเลย
ไม่สามารถบอกว่าอะไรเป็น signature เขาได้ เพราะว่าแม่ง signature ทุกอย่าง ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะงานงอกสั่งอย่างอื่นเพิ่มหรือเปล่า แต่ตอนนี้ยืนพื้นอยู่สามอย่างก่อนนะเออ
อันนี้นะให้เพื่อนๆดูนะว่าสามอย่างให้ดูชัดๆนะ
สามอย่าง อ่ะ
มันก็จะมีอ่าเริ่มที่อันนี้ อันนี้อะไร
อันนี้ อันนี้ อันนี้คือข้าวผัดต้มยำรวมมิตรนี่สีสันจัดจ้าน ใส่ทุกอย่าง มีทั้งปลาหมึก หมู มีเห็ดด้วย นี่ อย่างนี้เลยนี่ นี่นี่มีกุ้งด้วยเว้ย อ่ะ มีกุ้งด้วยนะ เห็นไหม
เดี๋ยวนึงนะ
เออ อ่ะ มามามา นะ
เออ
เออ แบบโห ได้กลิ่นไหมกลิ่นต้มยำอ่ะ
หอม
อืม อ่ะเดี๋ยวฉันลองชิมก่อนนะก็แต่เครื่องแม่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อันนี้ชามเท่าไหร่วะ
หกสิบบาท
หกสิบบาทเว้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ยดูหกสิบบาทเว้ย
อืม ฉันก็ไม่แน่ใจว่าหกสิบบาทจริงหรือเปล่านะ แต่เมนูเขาเขียนหกสิบบาท แต่นี่มามาเหมือนไม่ใช่หกสิบบาทเลย เหมือนน่าจะแพงกว่านั้น
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมารอดูตอนคิดตังค์อีกทีแล้วกันเออ
เออเออเออ
อร่อยเข้มๆ
มากินดิ
แต่ไม่ได้เปรี้ยวโดดนะ
ปลาหมึกปลาหมึกเว้ยปลาหมึกดูไปดูดูปลาหมึกนะเว้ย
อืม อืม
เอ๊ะ
ไอ้เนี่ยเข้ม
ปลาหมึก
อืม กินข้าวไปด้วยเลย กินข้าวไปด้วยเลยจะได้รู้รู้รสเลย อืม
นะ อืม
อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
อร่อยนะ ถึงแม้มันจะไม่ใช่แบบข้าวผัดที่แบบสไตล์แบบข้าวแห้งๆอ่ะ แต่รสชาติมันเข้มเลยเว้ยจัดๆเลยอ่ะ
อืม อืม อร่อยว่ะ
แซ่บเลย เฮ้ยถือว่าไม่ผิดหวัง
อืม อืม
ไหน
นี่มีมะนาวด้วย
เดี๋ยวฉันลองบีบมะนาวดูอ่ะ
อืม
ลองบีบมะนาวดู อ่ะ อ่ะ โฟกัสนะ โฟกัสนะ จะบีบนะ
เดี๋ยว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 จะรีบไปไหน
ดูนะดูนะ เร็ว กูหิว กูหิว พร้อมยัง พร้อมยัง
สาม สอง หนึ่ง action
อ่า บีบ โอ้โห แค่บีบมะนาวแล้วต้องแบบสามสองหนึ่ง <laughs> อ่ะ บีบละ บีบเสร็จก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้โห เครื่องต้มยำนี่ จัดจ้านเลย อืม อ่ะ เมียกูไม่รอกูกินเลยนะ แดกก่อนเลยเนี่ย อ่ะ หมูปลาหมึกข้าวในคำเดียวนี่ อืม อืม คือ
อร่อยว่ะ
ตบเปรี้ยวเข้าไปแบบเหมือนต้มยำที่เราซดเลย
อร่อยว่ะ
อืม แต่มันจะเป็นข้าวผัดสไตล์แบบแฉะนิดนึงอาจจะเพราะว่าเครื่องต้มยำมันข้นๆอ่ะมันเลยแบบมีความแฉะๆหน่อย
อืม
ไม่คนละอย่างกับพวกข้าวผัดปูอะไรอย่างนั้นนะคนละแบบกันอืมแต่แบบเข้มข้นดี
อืม
อืมอืม อร่อยถือว่าดีมาอย่างที่สองเลย กระเพราเป็ด
เอาเอาให้เพื่อนๆดูชัดๆนะคะผมนี่คือกับข้าวนะ
อืม นี่ อันนี้คือข้าวกะเพราเป็ดที่เขาบอกว่าเป็น signature เลยซึ่งกูก็เห็นว่า signature ประมาณสิบกว่าอย่างได้ <laughs> เยอะเกิน
เอาหมุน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 ให้เพื่อนๆดูดิ
อ่าหมุนหมุนหมุน วับดูดูความงดงาม เห็นไหมอ่ะ
ว้าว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 
พอแล้วพอแล้วเวียนหัวแล้วเวียนหัวแล้วไอ้เหี้ยดูคลี่ให้ดูว่าเป็ดจะเป็นความแบบฉ่ำๆเนื้อเป็ดก็ถือว่าเยอะนะไม่ใช่ว่ามีแต่ใบกะเพรานะเว้ยเนี่ยฮะ
เอา อืม
เออว่าแล้วว่าการจะกินที่ดีก็ควรจะคลุกมันเลยแล้วกัน คลุกพร้อมกับข้าวเลย ให้เข้ากัน อ่ะ จากน่ากินเมื่อกี้ดูไม่น่ากินแล้วเพราะกูเลย <laughs> มาข้าวหมารีวิวต้องเคาะด้วย
มา
<laughs> มามามาคำนี้คำนี้อ่ะชวนชวนเออ
ลุยครับ เออ
อืม
อืม
ถึงถึงอืม
กูแดกพริกเข้าไป
เผ็ดเลย
เออ
กะเพราเป็ดเขาไม่ได้ออกไปทางแบบซาบซ่านนะออกไปทางแบบ มันเหมือนมีน้ำเป็ด น้ำเป็ดย่างผสมมาด้วยป่ะ
อื
feel นั้นนะ
ม
feel นั้นนะเราเลยให้ความรู้สึกเหมือนแบบเป็นกะเพราเป็ดที่ออกไปทางจีนๆนิดนึงเว้ยอืม
เป็ดเขาไม่สาบไม่คาว
อืม อืม
อืมคือบางที่จะทำไม่ดีอ่ะมันจะมีสาบ
อืม
มันอยากไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่รู้กูไม่รู้เรื่องเรื่องสาบ <laughs> แต่รู้แค่ว่าถ้ากะเพราเป็ดแบบไทยๆอ่ะมันจะเผ็ดซาบซ่านไปเลยเว้ยแต่อันเนี้ยมันมีความหวานของเหมือนเหมือนน้ำเป็ดย่างมาด้วยถือว่าโอเคนะโอเคนะเป็นมันเป็นเมนูแบบอาหารไทยที่แบบออกจีนนิดๆอ่ะอืมเพราะมันมีรสชาติของน้ำเป็ดย่างด้วย
อร่อย อืม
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 เออ อืม
อ่ะ
เนี่ยน้ำซุปที่เขาแถมมากับบะหมี่เกี๊ยวกุ้งเนี่ยก็มีกระดูกชิ้นโตๆเลยเห็นไหมนี่นะ
อืม
อืมแล้วก็มีนี่ด้วย แครอทแครอท
โอ้เอาแค่ละมาฝาก
มาฝากอยากให้เธอได้กินแล้วนี่ก็เป็นฟัก เนี่ย
ควัก
ฟักภาษาไทยนะไม่ภาษาอังกฤษที่ มันมีเห็ดหอมด้วยเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูชัดๆนะ
อืม เนี่ย
อืม
อืมแต่ว่านะเมนูเขาจะออกไปทางแบบต่อให้เป็นเมนูไทยอ่ะมันก็มีความแบบจีนๆอ่ะนะมีเห็ดหอมด้วยอาจจะสดน้ำเลย
อืม
สดน้ำเลย อืมหวานเลยว่ะออกไปทางหวานเลย
นี่แหละ
อืม
อืม
มันหวานเพราะนี่ด้วยนะแครอท
ใช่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 
รสแครอทชัดเลยอ่ะก็คือถ้าคนชอบก็โอเคแต่ถ้าคนไม่ชอบแครอทก็จะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
เธอไม่ชอบกินน้ำผัก
เออใช่มันเป็นซุปแนวแบบซุปน้ำผักอะ
อืม
ซุปผักอะอย่างนั้นอะอืม
เหมือนอารมณ์แม่ยัดกับข้าวให้กินบังคับกินผักอ่ะ
เออมันเขากินผัก feel feel นั้น
อืม
อ่ะ มาดูนี่แล้วนี่ก็คือ บะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูกรอบราคาหกสิบบาทแล้วเขาราดน้ำหมูแดงมาด้วยซึ่งกูดูแล้วหกสิบบาทจริงเหรอวะ
อ่าหกสิบบาทนะครับดู
มันดูคุ้มมากเลยนะเว้ย
ชัดๆนะครับ
เนี่ยอ่ะหมุนให้ดูก่อน
อ่า
เห็นไหมอืมแล้วก็หมุนกลับหมุนกลับ นี่เออ
แม่
อ่ะ นี่มันก็จะมีเกี๊ยวกุ้งที่มองดูไปอ่ะมันจะอะไรนะมันจะซีทูเห็นแบบเลยว่ามีกุ้งอยู่ข้างในเห็นนะแดงๆนะฮะ
ไหนดูดิ
เออนี่นี่เดี๋ยวดูทีละอย่างก่อนอ่าดูกุ้งดูกุ้ง
เออว่ะ
เห็นเลยนะ
เออเออเห็นตัวกุ้งเลย
มันบางๆเลยนะอ่าเดี๋ยวผ่าให้ดูอ่ะชำแหละให้ดู อืมเห็นไหม เนี่ย เนี่ย เฮ้ยเชี่ยกุ้งตัวใหญ่ๆเลยว่ะ
แน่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 
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เอ
เกี๊ยวกุ้งจริงไม่จกตานะเว้ยเพราะว่ากุ้งเนี่ยเป็นตัวตัวเลย
อ
ไม่ใช่กุ้งสับด้วยกุ้งทั้งตัวเลยเห็นนะ
นั่นน่ะสิ
เออหกสิบจริงเหรอวะ หกสิบจริงเหรอวะแล้วเราก็มี ส่วนที่เป็น หมูกรอบ
นี่หมูกรอบนะครับผม
เนี่ยหมูกรอบหมูกรอบ อ่าหมูกรอบ นี่ หมูกรอบนี่ส่วนที่เป็นที่ที่มันเป็นตัวเนื้อหมูอ่ะมันดูยุ่ยเลยเนี่ยเห็นปะ
เออเนี่ยให้เพื่อนๆดูชัดๆเลยนะเนี่ยเออว่ะ
ดูยุ่ยยุ่ยเลยนะเว้ย เออ ใช่แล้วนี่ก็เป็นอะไรนี่นะตอนแรกอ่ะ นึกว่าเป็นอะไรนะกากหมูแคบหมูอ่ะมันไม่ใช่เว้ยมันคือ
อ่ะฮะ
หนังหมูกรอบแบบสไตล์เหมือนร้านไอ้ในไซหมูกรอบอะที่มันจะพองหนังหมูมันจะพองๆอ่ะคล้ายๆแคบหมูอ่ะ
อืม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 
คือเขาเขาแยกส่วนมาเลยระหว่างส่วนที่เป็น เนื้อของหมูกรอบใช่ไหม
อืม
กับตรงที่เป็นส่วนที่เป็นหนังกรอบๆฟูๆหนังฟูเป็นอย่างนี้เลยตอนแรกอาจจะนึกว่าเป็น
หนังฟู เออ
เป็นแคบหมูแต่ไม่ใช่มันคือหนังส่วนหนังฟู
อืม
เอออ่ะแล้วดูที่ตัวเส้นนะดูที่ตัวเส้น
เส้นเส้นนะครับผม
เส้นนะ อ่ะ โอ้บอกเลยเส้นนี่น่าจะเป็นเส้นแบบทำเองแบบมีชาติตระกูลอ่ะเห็นไหมดูดิใช่ปะ
เออว่ะ
เออเส้นแบบดูดีนะ ดูดีนะ
เออ
เออ ดูดีเลยอ่ะอ่ะ ผมคลุกน้ำหมูแดงก่อนโอ้ยแต่มึงดูปริมาณเส้นดิกูก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีนะหกสิบบาทจริงเหรอวะ
แหม
ใช่ไหม ไม่ถ้าเกิดเป็นที่อื่นที่อื่นน่าจะประมาณแปดสิบเก้าสิบได้มั้งแต่เราก็ไม่ชัวร์นะเดี๋ยวรอรอเช็คบิลดูอีกทีหนึ่งเออ
โคตรเยอะเลย เออ
อ่ะ
เพราะวันนี้เรามากันแบบไม่ได้ตั้งตัวนะเพื่อน
เออ เอาง่ายๆอ่ะไม่ไม่มีฉากขี่มอไซค์พามาเออเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่าย
ๆเออ เราไม่ได้ตั้งใจจริง
อ่ะ ขอเส้นก่อนขอเส้นก่อนเอาแค่ตัวเส้นก่อน เส้นแม่งดูมีชาติตระกูลมากเลย อืม ดีดั่งตาเห็น
ๆไม่มีซ่อม
ดีดั่งตาเห็น
อืม
ใช่ไหม
อืมใช่
ดีนะ
ใช่ดีดี
อืมนุ่มและลื่นเลย
อืม
บะหมี่ทำเอง
ดีจริงเฮ้ยดีว่ะ
เออ
เนี่ยแล้วให้เยอะด้วยนะ
เออ อร่อยโหเมียกูตักเส้นคำโตมากเลยปกติไม่เคยตักเส้นคำโตอย่างนี้มาก่อนอ่ะแล้วมาดูนะครับเกี๊ยวกุ้งที่เราผ่าเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยดู นี่ คือคือเกี๊ยวกุ้ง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 
อืม
คำนี้เลยเดี๋ยวชิมกัน อืม มันเป็นเกี๊ยวกุ้งล้วนๆไม่มีหมูผสมนะเว้ย
หนึ่ง
อืม
สอง
มีสามอัน
สาม
มีสามอัน
เออมีตั้งสามชิ้นแน่
อืม เอากินดูเอากินดูกินดู
กุ้ง
กินดู
อ่า เว้ย
กุ้งล้วนเลยนะ
อืมใช่
เพราะว่าบางที่หรือหลายที่อ่ะเกี๊ยวกุ้งอ่ะมันเป็นกุ้งที่มันสับและมีหมูผสมแต่นี่คือเกี๊ยว
มันมีหมู อืม
กับกุ้งทั้งตัวห่อมาให้กิน ถามจริงหกสิบบาทจริงเหรอเชี่ย
เมนูเขาไม่ได้อัปเดตปะวะ
ไม่รู้อ่ะ <laughs> เนี่ยคิดตังค์เดี๋ยวก็รู้ ดูดูหมูกรอบ หมูกรอบเขา ส่วนที่เป็น หมูอะเห็นไหมเชี่ยมันยุ่ยยุ่ยเยิ้มเยิ้มเลยนะเว้ย
อืม อืม
หมูแบบเนี่ย เห็นไหม
อืม
เออ โอ้โหเนี่ยดูดิ เป็นส่วนที่เป็นเนื้อของหมูกรอบที่แบบเปื่อยยุ่ยเลยอ่ะ โอ้ อร่อย นิ่ม ไอ้เนี่ยหมูกรอบแต่นิ่มเหมือนหมูตุ๋นเลยลองดูส่วนที่เป็นมันแม่งละลายไปกับลิ้นเลย ละลายไปกับลิ้นเลย
อืม
มันละลายไปกับลิ้นเลยใช่ไหม
อืมจริง
คือชั้นที่เป็นมันอ่ะบางที่มันเหนียวแต่นี่มันละลายไปเลยเว้ย
มันมัน
ละลายไปเลยละลายไปเลยอ่ะ
อร่อย
หนังฟูส่วนหนังฟู
หนังฟู
ส่วนหนังฟูนะครับผม
ฟูชัดนะครับหนังฟู
หนังฟูเออนี่
จะอามานะ
เห็นละ อืม หมูกรอบกรอบมันครับหมูโอ้แล้ว
นี่ไหมหนังฟูอีกอันหนึ่ง
อืม อืมอืม
อืม อืม
คนละอย่างครับหมู
อร่อย
มันมันและมันนัวกว่า ก็ดีเลยว่ะ โอ้ผมว่าถ้ามานะข้าวหมูแดงหมูกรอบต้องโดน ไม่ก็บะหมี่หมูแดงหมูกรอบเนี่ยเพราะว่าหมูกรอบเขาอร่อยมาก
อร่อย
อืม
อร่อยว่ะ
อืม
เออ
ไม่ต้องปรุง
ที่เราเราผ่านร้านนี้
ไม่ต้องปรุง
กันตั้งนานแล้วนะ
อ่ะ
แต่เราไม่เคยสั่งคิดจะกินเลยนะไม่เคยแวะมากินเลยนะ
เรา เราทั้งแว้นมอไซค์ทั้งขับรถผ่านเป็นสิบปีเลยนะ
อืม
สิบปีได้เลยนะไม่เคยกินเลย
ใช่
อืมบอกเลยว่าต้องโดนว่ะแต่เพื่อนๆมาอาจจะงงนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะไม่รู้จะสั่งอะไรดี
อืม
บอกเลยว่าเราไม่สามารถ รีวิวครั้งเดียวอะแล้วบอกความอร่อยของเมนูในร้านได้หมดเพราะว่าเมนูอะที่เขาเขียนมาผมว่าแม่งร้อยกว่าเมนูได้
ใช่
คือแบบมันหลากหลายมากเลยนะเว้ย
<laughs> เมนูของเขานะ
อืม
เนี่ย
เพียบเพียบ มีเป็นเล่มอ่ะ เนี่ยฝั่งนู้นก็มี
ฝั่งนู้นก็มี
เออ มีกระดานนำประมาณห้าหกอันอ่ะ อือหือ
ตอนแรกที่น้องเขาหยิบหยิบปึ้งเมนูมาให้อ่ะ
อืม
พี่กินเลยดีวะ
กูนึกว่าไบเบิล ใหญ่เกิน บอกเลย มีซ้ำ
มีซ้ำ
เพื่อเพื่ออะไรมากินที่กูยังไม่เคยกิน
เออ จริงอร่อย
อืม ดีว่ะถ้ามากลางวันอ่ะเราคงสั่งเยอะกว่านี้นะเนี่ย
แค่นี้มันมื้อเย็น
อืม
มื้อเย็นแล้วก็กินแค่นี้พอแล้ว
ไม่มื้อเย็นด้วยมื้อดึกด้วยเนี่ย
เออสี่ทุ่มมันเนี่ย
โอ้ยทุ่มครึ่งทุ่มครึ่ง
อืม
ถ้าร้านเขาเปิดขายแต่เช้าเลยนะ
ใช่
จนถึงดึกเนี่ยแต่เราไม่ชัวร์เรื่องเวลา
อืมเอาเขาขายไอ้นี่ด้วยนะ
อือหือ
ขายขนมปังสังขยา
โอ้แบบว่าขายแบบโคตรหลากหลายอ่ะมีทุกอย่างอ่ะของหวานอ่ะขนมชาเชอก็มีเออ
อืมใช่ใช่มี
อืม ที่มองข้ามไปได้ไงวะ
อร่อย อร่อยมาก
โคตรเด็ดอ่ะสิ่งเดียวที่ฉันไม่ปลื้มมีอย่างเดียวเลยเว้ย
อืม
ไม่ชอบน้ำซุป เพราะน้ำซุปรสแบบ ซุปผักซุปแครอทไงอืม
ซุปผักนะซุปผัก ร้านเนี้ยก็อยู่ตรงแถวแถวฮงฮวด
น้ำหอมฮงฮวดก็พูดง่ายอยู่แถวปากทางเมืองเอกที่ออกไปทางรังสิตใช่ไหม
เมืองเอก ปากทางเมือง ใช่
อืม
ปากทางเมืองเอกก็จะมีร้านน้ำหอมฮงฮวดอยู่เนี่ยร้านมันติดกันเลย
อืม เออก็เดี๋ยว
เพื่อนเพื่อนมักกินได้
เดี๋ยวเราจะปักหมุดให้ตรง description เลย โอ้โห แต่แต่แต่พูดจริงสิ่งที่แบบว่า ต่างที่ไม่เคยกินไม่เหมือนที่อื่นเลยคือหมูกรอบเขาอะ ที่แบบส่วนมันเขาอะแม่งละลายไปกับลิ้นเลยเว้ย
อืมใช่
ละลายไปกับลิ้นเฉยเลย อืม
อืม เอา เพื่อนๆถามมึงรับตังค์เขามาเปล่า
อืม ถ้ากูรับกูจะไม่สั่งแค่สามอย่างหรอก เหลือเชื่อรสชาติเหลือเชื่อ แต่ถ้าราคาหกสิบบาทยังก็ยิ่งเหลือเชื่อเข้าไป แต่อร่อยนะเกินคาดหมดเลยเกินคาดจริง
อร่อยว่ะ รอบหน้ามาอีก
อืม
แล้วท่านชอบอยู่น้อย
มาแต่ไม่บอกพวกมึงนะเราอยู่น้อยไม่กล้าเข้าร้านเขาใช่ไหม
อืมยอดวิวน้อยไม่เคยกล้าคนร้าน
ร้านเราเขาไม่รู้หรอกเราไม่ได้บอกเขาว่าเรามาห้องอะไร แต่ถ้าร้านไหนถามแล้วยอดวิวน้อยกูไม่กล้ามาเลย อายเขา เก็บตังค์ด้วยครับ
สามชามร้อยแปดสิบแล้วก็สิบเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดบาทอ่ะ
ครับผม ครับผมหนึ่งเก้าเจ็ดบาท
ปกติที่นี่เปิดทุกวันไหมคะ
อ๋ออยู่ทุกวันพุธจ้า
หยุดทุกวันพุธเปิดตั้งแต่กี่โมงบ้างคะพี่
สิบโมงถึงสองทุ่มจ้า
อ๋อขอบคุณค่ะ
ถึงสองทุ่ม เฮ้ย จานละหกสิบจริงว่ะ เขาบอกสามชามร้อยแปดสิบ
จริง
แล้วก็น้ำอีกสิบบาทขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
เชี่ย วัตถุดิบดีราคาถูกอร่อยอีกต่างหาก ทำไมไม่ชวนกูกินเร็วกว่านี้วะ โคตรอร่อย ไปดีกว่าไป
ปะ
อ่ะและจัดกันไปเรียบร้อยครับกับราชาบะหมี่เมืองเอกนะครับที่แบบว่าเชี่ยอร่อยเกินคาดโคตรอร่อยสัญญากับเพื่อนๆเลยถ้า คลิปนี้นะ ยอดวิวเยอะเดี๋ยวจะมาซ้ำอีกและจะรีวิวแบบจัดเต็มกว่าเดิมเออสัญญาเลยเอา
แต่ถ้ายอดวิวน้อย
เอาสักไม่มา <laughs> อายเขาเดี๋ยวสั่งอันนี้เอาเดี๋ยวสั่งแกร็บฟู้ดเอา <laughs> ก็เอาสักเท่าไหร่ดีสามหมื่นวิวสามหมื่นวิวมาปั๊มจริงๆเดี๋ยวสั่งแบบที่เราอยากกินที่เพื่อนๆอยากเห็นให้ดูเลยว่าเป็นยังไงเพราะว่าเอาตรงๆอยากโดนนะมาดูกันเยอะๆหน่อยเออเดี๋ยวทิ้งพิกัดเอาไว้ให้นะครับกับร้านราชาบะหมี่เมืองเอกมาโดนกันได้นะครับผม
ใช่เลยค่ะ
นะ
ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ
ใช่บอกเลยของดีราคาถูกวัตถุดิบดีจะหากมาลองกันได้นะ
ใช่เลย
เออ
ราคานี้หายากได้เยอะด้วยอีกต่างหาก
หายากหายากเรียกว่าช้างเผือกเลยอ่ะสุดยอดว่ะเอาเป็นว่าอยากเฟี้ยวเดี๋ยวเลี้ยวตาม Jekleaw มาฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Jekleaw ด้วยนะไปดีกว่ากลับแล้วไปปิดคลิปไปไป
ค่ะ บาย